น้องปาเชียน้องเกามงเนาะสาวมงทุกคนแล้วก็น้อง
ดัวจี
ดัวจี้อ่า ลงเกามงคือกันทุกคนมื้อนี้อีมาเฮ็ดหยังให้ไอ้คิงกิน
สีสวน
นักบ่ นักบ่ ไปเซอร์ โอ้ไปซี่เขา สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะอยู่กับรายการวิถีคนลาวทุกคนมื้อนี้บ่าวคิงพาทุกคน เดินทางมาเยือนน้องสาวเผ่าม้งทุกคนมื้อนี้จะมา ทำอาหาร มาเฮ็ดของกินกินอยู่เฮือนสาวม้งทุกคน ซึ่งเป็นสาวม้งในนั้นเฮามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันตอนนี้บ่าวคิงเดินทางมาฮอดแล้วทุกคนเนาะ นี่ มีผักมีซีนโอ้มื้อนี้สิ น้องสาวม้งเพิ่นสิเฮ็ดเมนูอาหารพิเศษให้กินทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นการบ่เสียเวลาเราไปเดินทางไปเฮือนน้องสาวม้งคนนั้นนำกันเลยไป พอแล้ว โอ้ย อาหารพร้อมแล้วมื้อนี้ จะมากินฝีมือสาวม้งนำกัน ยอยง ยอยง ปะตั้งอยู่บ่ สบายดี อ๋อ สบายดีปะตั้ง เห็นยังอยู่
แต่นำมา
เอาอาบน้ำมา โอ้มื้อนี้ไอ้คิงซื้อของกินมา มื้อนี้จะมากินข้าวนำเลยนี่ จะมากินข้าวยามเหรอ หนักเติบเด้
หนัก
หนักบ่ โอเคเนาะมื้อนี้ สิมอบให้ปะตั้งโซ่ฝีมือเลยเด้
โดย
สุดฝีมือเลย เนาะ โอเคอาบน้ำมา ใกล้บ่อาบน้ำนะ อันตี โอเคไป ท่านผู้ชมตอนนี้เอ่อ น้องปะตั้ง หรือว่าน้อง ปาเชี้ยเพิ่น บ่มีหม้อทุกคนมีหม้ออัน หม้อหม้อต้มอาหารหม้อหม้อยำแกง อันเดียวแต่ว่าพ่อแม่เอาไปให้ ก็เลยเดี๋ยวไปยืมมันบ้านไกลกันเจียงทุกคนเนาะ
ตั้งเลย ชมตั้งฝึก
แพ้บ่แพ้บ่ให้ช่วยบ่ อ๋อ
โอ้จัง โอ้ย
น้ำบ่มาน้ำบ่มาก็มาล้างกลับมาล้างอยู่เฮือน มีอากาศร้อนเลยเนาะ <laughs> โยยง
สบายดี
สบายดี ชื่อ ดัวจี้
โดย
อ๋อ มื้อนี้เรามากินข้าวนำกันเนาะ
โดย
เฮ็ดเสฉวนกิน ตอนนี้ ปาเชี้ยกำลังล้างผักอยู่ โอเค เป็นอะไรย่างไก่บ่
บ่
บ่ไก่ บ่ฮ้อนนี่แกเสื้อเอาบ่ฮ้อนบ่ ฮะ
โดย
เออแกเสื้อเอาก่อนฮ้อน อากาศฮ้อนไล่มื้อนี้ เดี๋ยวเราจะมา ลิ้มรสฝีมือสาวม้ง ลงเก้ายงเก้า เพิ่นสิ คั่วกินให้กินสุดฝีมือเลยเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้สองสาวเพิ่นมาซอยกันตอนนี้ แล้วอีซอยกันล้างผัก
เอาอีกน้องช่องนะ เดี๋ยวก็เจ้าของทาง ไอ้บุ้งก็ไอ้เจ้าละ ต้องใส่ว่า ตัวที่เป้าอะไรเนี่ย
อ่าหน้าหายว่าเนี่ยก็ ชามัว
จ้ามัว
ฮะ
จ้ามัว
ชามัว
โดย
ยังล้างหม้อ ตอนนี้ซ่องเศร้ากำลังเตรียมที่จะปรุงอาหารทุกคน มื้อนี้ เขามีงานเนี่ย ว่าเขาใส่หม้อใหญ่เลย
ชื่อว่า แต่น้ำก็ตึง
เป็นอะไรฮ้อนบ่
ฮ้อน
เหือสะเลย อ๋อเซ็งเซ็งแล้วโดนหรอบ่
บ่ ถ้าใดอาทิตย์ไปนี่
อาทิตย์ไปมื้อนี้อยู่บ้าน
โดยอยู่บ้าน
บ่ได้ไปให้ที่
บ่บ่
มื้อมื้อเด้
มื้ออื่นไป
มื้ออื่นไปอ๋อไปนอนพุ่นวะ
โดย
อ๋อ มันจังได้ฮ้อน ฮ้อนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จับเบิ่ง เออ ฮ้อนแท้
ตัง
นี่
เข้าไป
อันนี้นี่บ่นี่บ่นี่บ่ ฟดแล้วบ่ ฟดแล้วเนาะ
โดยพูดแล้ว
เฮ็ดจังได๋ฟดแล้ว
เบาเลย
ฮะ
เบาเลย
อะไร ตอนนี้กำลังปรุงปรุงเครื่อง เอาน้ำเอาน้ำอาหารซีฟู้ดเทลงไป เดี๋ยวแล้วก็มือเดียวเปิดไฟให้
น่ากิน
หรือไอ้ใส่ซ่องห่อเลย
เราต้องห่อก็ได้
เนาะว่าเบิ่งส่งน้ำไล่คือยักจางเนาะ
เดี๋ยวมันต้องให้
มื้อนี้น้องปาเชียกับน้องดัวเฮ็ดสุดฝีมือเลยเด้อ
โดย
<laughs> สุดฝีมือเศร้ามงลงเก้ายงเก้าซ่องเศร้ามื้อนี้
อืม
โอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้โอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้อยู่กับอ่าลงเก้ายงเก้าหรือว่าสาวงามประจำหมู่บ้านแห่งนี้ทุกคนอ่าน้อง
ไป
ปาเซียอ่าน้องปาเซียเนาะน้องปาเซียลงเก้ามงเนาะสาวมงทุกคนแล้วก็น้อง
ดัวจี
ดัวจี้อ่าลงเก้ามงคือกันทุกคนมื้อนี้อีมาเฮ็ดหยังให้ไอ้คิงกิน
สีสวน
เสสวน
โดย
อ๋อภาษามงนี่ว่าซั่นน่ะ
คือกันนั่นแหละ
คือกันเนาะ
โดย
<laughs> คือเราภาษามงมีอันมีคำเว้าแตกต่างเนาะคือกันเนาะเสสวนกับเสสวนคือกันเนาะมื้อนี้จะกินข้าวบานเศร้าปาเชียซี่มือซ่องเศร้าเฮ็ดนำกันเนาะ
โดย
อีแซ่บบ่แซ่บเราฝากท่านผู้ชมมากินนำกันเด้อเนาะ
โดย
อ๋อมื้อนี้สุดซี่มือแล้วติวันนี้
โดย
น้องได้เป็นอะไรสุดซี่มือบ่
<laughs> โดย
แต่อากาศร้อนเด้อเนาะอากาศร้อนได้ผู้ใดก็ยักเหงื่อย้อยนิดนึงอันนี้เป็นเป็นธรรมดาทุกคนเป็นธรรมดาที่เขาว่าความดูมันของสาวม้งสาวม้งนี่ดูมันทุกคนผู้ใดได้แฟนเป็นสาวม้งหรือว่าได้เมียเป็นสาวม้งจะโชคดีหลายเพราะว่าเขาเจ้าเป็นคนดุมันทุกคนวันนี้ดีใจหลายบ่คิงที่มีโอกาสได้มาลิ้มรสฝีมือทำอาหารหรือว่าเฮ็ดอาหารของซ่องเศร้าลงเก้ายงเก้าแห่งหมู่บ้านแห่งนี้เนาะตอนนี้หม้อเฮาเริ่มฟดแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกันต่อเนาะโอเคไปไปกันเลยต่อไปเป็นเอาเส้นเอาผักใส่เลยเนาะโอ้เมียงอันนี้นะเมียงเมียงเมียงปูปูโอ้เอามาแต่ไสเอามาแต่ไสฮะมาแต่ไสปูนี่
อาปู
มันเนียบเลยคักเลย <laughs> น้องสายปาเชี้ย อ๋อ ตอนนี้ฟ้ากำลังมืดทุกคน เดี๋ยว Bao King ตอนแรกมื้อนี้สิกินข้าวอยู่นี้ คันหากว่ามื้อนี้ไปให้หมดบ่เด้
โดยไป
ไปให้ ไปนอน
ไปมา
ไปมา
โดย
<laughs> ไปมา น้องก็ไปมาไปนอน
ไป
ให้ติดกันวะ
บ่
อ๋อ
ไกล
ให้น้องอยู่อยู่อยู่ยังคอง เออ อยู่ปังบง
อยู่มอหัน
มีไล่บอลเนาะ
โดย
อ๋อ ให้น้องดิ
อยู่อัน
อยู่ใช่ก่อน
อยู่อันค้ำน้ำไป
เอาข้ามน้ำมงเอาน้องอันเอาลงอัน TikTok ทันบ่
โดย
อ๋อให้มันข้ามเหืออันวะ อ๋อ มีโอกาสสิไปเสียยาให้ซอยเด้อ
โดย
สิไปเสียยาให้ซอยสิไปฮือให้ซอยแล้วหมดแล้วที่ฮือให้น่ะ
บ่
อ๋อ มื้อหน้าสิไปซอยเด้อ
โดย
โอเค โอ้ อากาศดีหลายอยู่พี่น้อง พี่ไปกับภูผา บรรยากาศยามแลง เอ้า ทันไปเปลี่ยนเสื้อยามใด
อ่อนแล้วเปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ เมื่อกี้เห็นนกสีหนึ่งเลยลืมสังเกตว่าแวบมันเป็นสีดำแล้วงงเลย โอ้
โอ้ยเกิดอีกแล้วเยอะจัง
บงซะเลย
เอาทองเดี๋ยวยังได้ใส่ก็ลง
อาหารวันนี้หน้าตาน่ากินมากครับ สุดยอดมากเลย ฝีมือสองสาวสวยม้ง น้อง ปาเชี้ยกับน้อง ดัวจี้ โอ้เฮ็ดบัดเดียวแล้วเลยเนาะ มื้อนั้นเฮ็ดอยู่เฮือนปะปะตั้งปะเต้งแท้ ไล่หมอเนาะ เมื่อยโอ้เห็นตอนนั้นเนาะเห็นตอนนี้แต่บ่เมื่อยหลาย
มื้อนั้นไอก็มานี่
มื้อไหน อ๋อมื้อกินดอกมันบ่
บ่ มื้อนี้
มื้อไหนมื้อกินดอกอันปะปะเต้งน่ะ
โดยไอก็มานะ
ปะเต้งบ่บอกอายเลยบ่ฮู้อายเลยบ่ตั้งจากเรากินแล้วพี่หลายจังฮู้ ขันเบ้า
Blong.
บรอ
Blong.
บรอ หมูทึงเลย
Bo.
ตัวนี้ซ่องเศร้าสุกแล้วซ่องเศร้าคนนี้ปง เดี๋ยวไอ้ปงให้บ่ ไอ้ปงให้บ่
Bo. มีสุกแล้ว
ไอ้ปงให้บ่ปงเองหนึ่ง อ๋อ มาใส่ไปใส่ โอ้เรียบร้อยทุกคนสุดซี่มือเศร้ามง
Nó
ว้า อาหารมื้อพิเศษ สุดยอดเสสวน
Tăng có một cái chỗ nó thao chỉ chỉ có mà. Đi cô cố thế cô mà nè nhớ ra. Là của ai? Ừ, ừ, đầu trong nhớ ra. Nè. Ờ, phải chế có mà, chế chế. Anh nó mới sống. Nào mới đông nhớ ra. Hử, nè.
ไป ไปไปไปแค่
Con thao sợ sợ đầu lên tao.
บุเดียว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  บุเดียวบุเดียวบุเดียวเอ้ยตักให้
Ờ rồi cho nè.
บุเดียวเอ้ยตักให้บุเดียวตักให้ เข้าไปหม้อมันฮ้อนเดี๋ยวมันลวกแหละ เอามาก่อนเด้อ
Tao là một
สบายดี
phải nó nghe.
Hai bạn sớm đi.
สบายดี ยากบ่ยากบ่
Hai hừ.
เออเอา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 ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้
Tăng bố cú à.
Tao sao nói gì có.
Hãy tới mẹ mẹ nó nữa.
อ๋ออันนี้
Hãy mới cho.
Hay cô hả?
มื้อนี้มาจัดเมนูพิเศษโอ้ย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 เส้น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 ฮ้อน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  เอา
Ừ, ao tay mẹ, phải nhớ rồi.
ไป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 
Ui.
โอ้ยระวังล้มระวังล้ม
Ai ai
Đừng chua vào.
Tao chúng nó đi
โอเค
เอาเดี๋ยวลูกเอไม่รู้เต้าเรียนเรื่อง
Tao đi ao đi tao được kìa. Đi ta.
เอายังเอาบ่วง บ่วงอะ บ่วงมาเสร็จแล้วภาษามงบ่วงมาเสร็จแล้ว
เดีย
เดี๋ยว
ด้วย
อ๋อเอาเดี๋ยว
ใจ
ผู้ใดวะเนี่ยผู้ใด เอาให้ลูกน้อยกินก่อน
ด้วย
เป็นอะไรแซ่บบ่ น้อแซ่บบ่
แซ่บ
อ๋อ อันนี้มันน้องใส่ละ อ๋อแซ่บบ่แซ่บบ่ กล้าบ่ กล้า กล้าเตี้ยเตี้ย ฮ่า
กะกังฮะ น่าหนูเรียว ใครเอาตัว
กล้าบ่ กล้าบ่
กะ
กล้าอ่า กินมันหมดเด้อ กินหมดเด้อ <laughs> น้องสายของปัสเซียกล้าบ่
กะ
กล้า โอเค
ไปมามากิน
โอเค เรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้ก่อนอีกแล้วบ่แม่นธรรมดา แค่เอาเฮ็ดซ่องเศร้าจนเหือออกขนาด มื้อนี้ โอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้อยู่กับ น้องเศร้ามงทั้งสอง มาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ อ่าคันห้องกินข้าวในวันไหนก็สามโมง อ่าน้องหมอเด้อมาเด้อหมดทุกคนกินข้าวว่าซั่นเด้อ
ใส่ดาวแล้วน้องบอก
สาดาวเนาะน้องหมอ
โดย
สาดาวเนาะน้องหมอ มาเด้อทุกคนเนาะกินข้าวนำกันเนาะตอนนี้กำลังกินข้าวกับ สาวมงเนาะแซ่บหลายพี่น้องนี่
Mẹ nó bây giờ tụ nó là đi tôi bôi nó.
อืม
Để cho nó chia xuống nó bắt ăn.
อืม
Rồi
อืม
sẽ tìm nó để mẹ hả?
นี่เดี๋ยวน้องมันตัวนี่เดี๋ยวน้องมันตัว
Nó mai chú chú hai mấy cái sự.
ยังอยู่กับซ่องเศร้าคือเก่าทุกคนเนาะตอนนี้กำลังกินข้าวเป็นอะไรแซ่บบ่
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
แซ่บอ๋อจงไว้ให้พ่อแม่เราตี
โดย
อ๋อ พ่อแม่แล้วก็มีน้องตึ้มบ่
โดย
จงไว้ให้เพิ่นกินอิ่มเลยเด้อ
โดย
อ่าโอเค ตอนนี้อยู่กับซ่องเศร้าคือเก่าทุกคนน้องดัวจี้กับน้อง ปาเชี้ยเนาะ บ่าวคิงดีใจหลายที่มีโอกาสได้มายาม น้องน้องทั้งสองเนาะได้มากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้นฮอดบ้านฮอดเฮือน
โดย
อ่าบ่แม่นสิมีแต่เทื่อเดียวนี่เนาะ
โดย
มื้อหน้า เฮาก็สิมา ให้น้องแต่งกินเนาะน้องซ่องแต่งกินนายซอกไก่มาต้มบ่เนาะ
โดย
หรือว่าเฮาไป ปิ้งปลาปิ้งหยังก็ได้เนาะ
โดย
เอาแต่มือที่น้องซ่องว่าง บ่ข่าวเวียกโอเค ทุกคน ขอบใจสำหรับทุกคนที่ เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ แต่ต้นจนจบมาเบิ่งวิถีชีวิตยามแลงการแต่งกินของ ผู้สาวม้งลงเก้ายงเก้าที่หมู่บ้านแห่งนี้ทุกคน อ่าก็ขอขอบใจเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สิขอจบส่ำนี้ทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยว มื้อหน้าบ่าวคิงจะมายามตลอดเนาะมายามอ่าปาเชียแด้มายาม ดัวจี้แด้คันนะฮะว่าสองคนว่างนำกันก็จะมาว่าง มายามพร้อมๆกันเลย แต่ว่ามื้ออื่นสิไปให้บ่
ไป
ไปแต่เช้า
โดย
กลับมาบ้านจากโมง ประมาณ
ห้าโมง
ห้าโมง ดัวจี้เลย
ห้าโมงคือกัน
คือกันโอเค อ่า ก็เป็นวิถีชีวิตทุกคน แต่ละมือเนี่ยเขาเจ้าก็ต้องได้บรรพักพักเวียของพักอย่างนี้ก็จะแม่นมือที่แล้วให้แล้วส่วนเนาะ
โดย
อ่าโอเคแล้วให้ได้ส่วนในประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองบ่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบ เผ็ดบ่ โอ้เผ็ดเหรอ สาวๆเป็นเผ็ดบ็อกพิงกับเผ็ดคือกันทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปเนาะจะเป็นอะไรฝากทุกคนติดตามเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย